รักรัก love love นะคะ แม่พลอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่มน สวัสดีค่ะแม่มน สวัสดีแม่มนออกมาทักสวัสดียายจูนขอบคุณมากมายค่ะ love 15ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะแม่มูล ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทายยายจูน ดีใจหลายหลายเฮ็ดพี่น้องมา มาหน่อยมาหลายทักหน่อยทักหลายว่าได้ทักกันเนาะค่ะ ดีใจหลายหลายค่ะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ <coughs> ยายก็บ่ฮู้ร้องเพลงหรอกค่ะ ร้องเพลงก็บ่ถูกของถือคีย์เลยบ่ร้องดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ร้องเพลงไม่เป็น ไงก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ มาแล้วคนเก่งมาแล้ว สวัสดีค่ะ เทพบุตรสุดสายน้ำ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เทพบุตรแพรพลอยบอกสวัสดีเทพบุตรค่ะ แม่มนนะคะ แม่พลอยลูกแม่มน สวัสดีแม่มนบอกสวัสดี เทพบุตรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พลอย ขอบคุณนะคะ เทพบุตรสุดที่รัก เทพบุตรสุดรัก V15 สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เทพบุตรสุดใจน้ำหญิงใหญ่ตอรี่ ขอบคุณหัวใจกอดกอด <coughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณหลายๆ น่ารักที่สุดเลย น่ารักมากมาย ขอบคุณนะคะ ยายจูนไม่รู้จะพูดยังไง ดีใจ บอกได้เลยว่าดีใจ เป็นแบบนี้ยายจูนดีใจมากเลย ขอบคุณมากเลยคุณเทพบุตร คุณเทพบุตรสายดันน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะแม่มน